คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้เราอยู่ในงานสกลนครซาวด์แอนด์ไลท์นะครับ หลังจากที่เครื่องชุดนะครับ ชุดเอาเสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อด้วยนี่เลยครับ หมอลำห้าวงครับ คณะแรกนะครับ สายส้ม สายป่านซาวด์แอนด์ไลท์คณะที่สองครับ ลูกน้ำยาม คณะที่สามค้างคาวมิวสิก คณะที่สี่ปุ๊เปิ้ลมิวสิก คณะที่ห้าครับ เอ เค คอนเสิร์ตลำซิ่งครับ ห้าคณะห้าวงครับ เย็นนี้
พร้อมก็ check sound นักร้องเลยครับนักร้องก็เชิญเลยนะครับผม ใส่ขึ้นแรงครับเครื่องเป่าครับไซโซโฟนยังไม่มาเนาะ
พบกันครับคืนนี้ที่ลานมิ่งเมืองนะครับ
เอาพูดเดียวกันคีย์บอร์ดอ้างกันครับ
จังหวัดสกลนคร
นักร้องก็เชิญเลยครับผม
หมอลำห้าวงครับห้าคณะไม่มีที่ไหนทำ
เอาไมโครโฟนให้นักร้องหน่อยครับ
หมอลำซิ่งห้าวงครับ ไม่มีที่ไหนทำครับ ที่นี่ทำที่แรกครับ หมอลำซิ่งห้าวง